สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพูดถึงสัญญาเช่าทรัพย์นะครับ สัญญาเช่าทรัพย์เหมือนสัญญาซื้อขาย ต่างตรงที่สัญญาเช่าทรัพย์เป็นสัญญาต่างตอบแทน ซึ่งคู่สัญญาเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้ซึ่งกันและกันครับ เรามาดูกันนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 537 นะครับ วางหลักว่าผู้ให้เช่าตกลงให้ผู้เช่าใช้ทรัพย์สินโดยมีค่าตอบแทนครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ แดงให้เขียวเช่าที่ดินเพื่อปลูกข้าวนะครับ โดยเขียวตกลงจ่ายค่าเช่าให้แดง ทั้งสองทำสัญญากัน ถือว่าสัญญามีผลสมบูรณ์นะครับ ข้อสังเกตนะครับ การเช่าทรัพย์ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์จะต้องไม่เกิน 30 ปีนะครับ แต่ถ้าเกินสามารถต่อสัญญาได้ครับ และในช่วงเวลาระหว่างการเช่านะครับ เขียวจะไม่ได้กรรมสิทธิ์ เพราะไม่มีการโอนครับ และที่น่าสนใจนะครับ ค่าเช่าตามสัญญาเช่าทรัพย์ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเงินเพียงอย่างเดียวนะครับ เขียวอาจจ่ายค่าเช่าเป็นข้าวเปลือกให้แดงก็ได้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ